สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ แดดดีครับออกทงออกทามือว่านนี่บ่ได้ไปเลาะไม้จนมัดมือ บ่ได้ลงหมดเครื่องวันนี้ครับมาเล่นอยู่ตามทงแหละหาเก็บตะกงตะกุดไปตามเรื่องแหละครับ นี่ แล้วตอดๆอยู่นี่มันนี่หยังบุนี่ นี่ตะกุดคือเก่าน่ะเบิ่งส่งแล้ว เพิ่นเศษให้นี่หลายโพด เพราะว่ามีแต่ยุค เลิกๆครับ น้อยเนี่ยครับพ่อเบิดนะครับแจ้งเป็นหยังดอก เอาว่าแม่น ครับ คุณโบราณนี่ก็แล้วครับพี่น้อง ครับผมขอบคุณครับ นะครับหมูงัวเหรอเป็นหมู กลางทงกลางทา อดอดอีกแล้วหาเก็บ เศษเศษเหล็กเศษตะกรุดละที่นี่ ปอกปแปลกน้ำมูจะเสียดอก ครับ เจ้าตะกรุดครับพี่น้อง กุดโบราณนะครับ นี่เนี่ย ตะกั่วครับอันนี้ มันเกิด มีกระจัดกระจายไปหมดเลยพี่น้อง ไปมีไปเบิดตะกรุดโน่นบ้านเก่าครับ กุดครับผมขอบคุณครับ โอ้ยพี่น้องเทั้งงัวเดียวเทั้งหยันงัวไม่รู้อ่อนต่ำ งัวไม่รู้อ่อนสองตัวดีว่ามันบ่ให้ ให้หลุมก็ดังอยู่แล้ว มันกันนะ มันหยัง โอ้ย มันสิแม่นอันนี้แล้วสนะ ครับทำนี่แหละเนาะกับมั่วล่ะเป็นหมูนั่น มั่วหน่อยแต่หัก ดีครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับหลุมนี้มันหยังนี่ โอ้ขุดของสมบัติปู่ย่า กระดังดีอยู่ นี่หยังตะกรุดโบราณนี่เก่าติ นี่ว่าเป็นขุดง่าย สมบัติตกหล่นของ เหียน้ำไห้น้ำหน้าเจ็บเล็กพอเล็กพอยังเอาเบิดเลยพี่น้อง ใจมันมักจังได ก็แข็งครับ เขียวเขียวชิมาปะเนาะเขียวเขียวอยู่เนาะ ยัง ไม่ยัง ก็ดังครับ เศษไห เศษถ้วยตัวนั้นนี่ โอ้ยลายสวยขนาดเลย ลายสวยขนาดเลยพี่น้อง ครับผมตาม ตอนต่อไปครับ เปิดหลุมให้กลวงๆก็นี่ก่อน